วีวาวีวาวีวาวี วีวาดิฉีกซ้ายฉีกซ้าย
สนุกใจ สนุกใจ
ยีวา ว่าไงนะ
ครับ
ให้ป้าไปบอกฝันดีใช่ไหม
ป้าจะให้หนูไปหาหรือ ป้าจะมาหาหนู
เดี๋ยวป้าไปป้ามีรถอยู่
เดี๋ยวมาแล้วเหรอ
เดี๋ยวเจอกัน ไปคุณตำรวจ
เชิญครับ
ไปด้วยไปด้วยครับ
ไปไหนครับ
ไปส่งข้างหน้าครับพอดีลูกผมอยู่ข้างหน้า
ไม่ได้ครับ พาคนไปข้างหน้าไม่ได้ดิ
ไปนะครับไม่ไปส่งไปส่งข้างหน้าประตูเฉยๆครับแล้วตำรวจก็ออกไปเลย
พาคนไป
หรือว่าตำรวจจะอยู่ต่อก็ได้นะผมกำลังจัดคอนเสิร์ต
ผมหาทางออกไม่เจอดิ
<laughs> ออกเลย
ชีวิตกู
นี่ผมผมรู้แล้วนี่นี่นี่ถ้าคุณจะไปหาลูกนี่นี่ ไปหาวิธีที่ถูกต้องดีกว่าครับ
ไปทางไหนอะ
นี่นี่เดี๋ยวพาไป
ไม่เอาผมอยากอยู่ตรงนี้ ผมอยากเห็นหน้าลูก
นั่นนะครับคุณได้เห็นหน้าลูกแน่นอนครับ ไปนำผม
ไม่เอาครับ ผมอยากนั่งรถด้วยแอร์เย็น
ข้างในก็มีแอร์ครับ
ๆไม่มีครับคุณตำรวจรู้ได้ไงคุณตำรวจเคยติดเหรอ
อ๋อเคยครับเคย
ไหนอะ กูเตรียมขอไข่ก่อนเลยอะ กูจะให้แม่งวิ่งแบบยาวๆอะ
เอาวะ ตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้
ไม่เอาครับคุณตำรวจถ้าไปก็ไปด้วยกันดิ
โล นี่คุณนี่ขยัน
อ๋อ
ไม่ขับรถเล่นเฉยๆครับ
ไปไหน
ขับไป คุณผู้หญิงชื่ออะไรครับเนี่ย ชื่ออะไรครับเนี่ยฮัลโหล ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
อารุ
ฮารุคุณตำรวจฮารุ มากับใครครับเนี่ย
อ่าปล่อย โอเคอ่ะโอเค
อยู่ด้วยกันนี่ไงก็จะแล้วแล้วคุณผู้ชายคนนั้นไปไหนอ่ะ
พี่ พี่
คุณผู้ชายคนนั้นไปไหนอ่ะ
ผบเจ็ด อยู่คุกใหญ่พี่
วิว วิววิววิว วิว วิว เดี๋ยวแรกแรกซ้ายก็ไปซ้ายไปซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ไปไหนวะ เอาไปไหนวะ วิววิววิว วิววิว วิว
อันเดียวกดไปได้
ผมไม่ผิดนะครับในคุกนะในคุกคือแดนของผม วิววิววิ วิววิววิววิ วิวดิฉีกซ้ายฉีกซ้าย
สนุกใหญ่ สนุกใหญ่
ยี่วะ มึงดูกันดิ
มึงเรื่องแล้วเหรอ
มึงดูกันดิมึงดูกันดิ
อย่านะเรานะนะ
อะไรครับตำรวจผมผิดตรงไหน
อย่า
ในแดนผมก็บอกแล้วเนี่ยที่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 ของผม
อย่านะเราอ่ะ
ผมไม่ผิดนะผมไม่โดนคดีเพิ่มด้วย
อืม
และอีกอย่างผมออกไปไม่ได้ด้วยครับเผื่อ
สนุกเลย
ไม่แล้วมึงขึ้นรถมาได้ไง
ไม่รู้ ตำรวจมึงเออ อะไรมีอะไรนะ แต่นี้ดีกว่า
อย่านะ
แต่นี้ดีกว่า
เหี้ยโคตรรั่วเลยว่ะไอ้สัส
ไม่ได้
นี่วะตำรวจวิ่งมาเร็ว
มันใกล้ไป
โอ้โหเยี่ยแล้วเต็มเลยอ่ะสาวกันอ่ะ
ได้เหรอ
เออ
เออเขาไม่เข้ามาเหรอ
เออ เดี๋ยวดูเดี๋ยวคนตำรวจดูนะดูผมหลอกนะฮึบฮึบไม่ใช่ทางนู้นนี่หว่า
อะไรอ่ะ
เฮ้ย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  สายไฟแถบนั้นอะสายไฟแถบนั้นอะ
อย่านะ
เฮ้ย
นี่ทางนี้มาทางนี้จ้าเอ๋
ไม่ทำด้วยเหรอ
อุ้ยหลายที่เชียร์ หลายที่เชียร์
ไอ้เหี้ย
โอเคค่ะ
วีวอวีวาวีวา
อย่
ที่เขาดูที่เขาดูออกดิ
วีวา วีวา
ออก
อ๋อโทษครับโทษครับโทษครับว่าไม่เห็นครับ เอ๊บ
มึงขับไหมไอ้พวกตำรวจโดนสไปแทบดิ มึงหลอกล่อให้โดนสไปแทบดิ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 โดนหลอกโดนหลอกโดนหลอก
Bun Reuang บุญเรือง
โดนหลอกนะตำรวจโดนหลอกกันนะตำรวจโดนหลอกโดนหลอกกันนะหนึ่งนายโดนโดนหลอกกันนะหนึ่งนาย
มาเรา
หลบครับจังหวะนี้หลบครับจังหวะหลบครับเผื่อไม่รู้นี่หลบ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 
มึงไม่มึงไม่โดนสไปแทบโดนสไปแทบ
เฮ้ยหลบ
มีค่ะมีค่ะมารู้
จังหวะเอ้ยตำรวจดูรีบนะ
เขาวนอยู่ในคุกใหญ่
เฮ้ยเฮียไม่โดนวะ ต้องโดนกูสักทีหนึ่งอะ เฮ้ยไม่โดนอ่ะ
ไม่โดนหรอเห็นไหม
โดนผมหลอกนะคุณตำรวจโดนผมหลอกยับอะตอนเนี้ย
ยางแบนแล้วเหรอ
ไอ้ไอ้กูหลบ เออ กูหลบ กูหลบกูหลบ กูหลบกูหลบครับตอนนี้กูหลบครับกูหลบครับ
กูมึงโดนอ่ะแล้วตำรวจโดนด้วยยังไงก็ต้องโดนอยู่ดี เชื่อกู ชนดิชนตำรวจดิ
อุ้ย พอแล้วครับผมหมดเวลาสนุกแล้วครับคุณตำรวจ โอ้เวลาสนุกแล้วครับ อะไรอ่ะแล้วผมโดนจับได้ไง คุณตำรวจผมยังไม่ได้หลบหนีนะ
กด กดกลับที่นั่งเลยครับ
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
รู้
คือในคือคือในนี้คือแดนของผมนะคุณตำรวจแล้วผมโดนอะไรอ่ะ
แล้วเราไปพลาดยังไงให้เขาขึ้นรถเนี่ย
โดนอะไรอีกวะ
เออผมไม่ผิดนะครับคือประเด็นน่ะ คือในแดนนี้คือ
แล้วก็ขึ้นถ้าลุกขึ้นมา
ที่จอนนี่เขาลงรถเลย
ได้ได้เหรอ
คือซนอ่ะนะ
ใช่ครับคือผมขึ้นได้ปกติเลยครับเออโชคดีครับคุณตลอ ไว้เจอกันครับ <laughs> ไม่เอากูเลยเดี๋ยวนี้ตอนนี้ไม่เอากูแล้วอะตอนนี้ไม่เอากูแล้วอะเจอกูฝ่ายประสาทอะไม่เอากูแล้ว
อยากได้
เออ
เรื่องอะไรเนี่ย
Everything you know is in your mind.